กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นเมืองเกิงเมืองเกิงอยู่บนหน้าจอนะครับ ภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่ตะวันนาบางกะปิ ที่ลุงพลป้าแตนมาเดินแบบนะครับ ที่มีเสียงกรี๊ดกราด นะครับสังกะสีกระเจิงเลยครับผมงานนี้นะครับ สนุกแค่ไหน ไปชมคลิปครับอย่าลืมติดตามด้วยเด้อ
ลุงพล ลุงพล มาพี่แน่
ขออนุญาตนะครับทุกคนต้องใส่แมสนะครับต้องใส่แมสนะครับ เรายังต้องอยู่ในช่วงควบคุมระยะทางและห่างนะครับ
จับมือจับมือนะครับป้าแตนป้าแตน ครับผมสู้ๆเด้อลุงพลเด้อสู้ๆนะครับเด้อ
ทุกคนยังต้องใส่แมสอยู่นะครับต้องใส่แมสนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ